ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทมาถึงข้อของตัณหา คำว่าตัณหานั้นก็คือสภาพจิตที่ดิ้นรนทะเยอทะยานอยาก ในพระบาลีทรงจำแนกแสดงไว้ในที่ต่างๆเป็นอันมาก แต่ถ้าเรากล่าวโดยสรุป คือตัณหาจะมีสามลักษณะคือแสดงออกมาในสามลักษณะ แล้วก็สิ่งที่จิตดิ้นรนทะเยอทะยานอยากนั้น ก็คือสิ่งที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลาท่านเรียกสิ่งที่จิตมันดิ้นรนทะเยอทะยานอยาก ท่านก็เรียกว่ารูปตัณหาเป็นต้น ซึ่งหมายความว่าจิตดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้ในรูปซึ่งจิตไปกำหนดว่ามันสวยงาม แล้วก็ลักษณะเหล่านี้บางทีก็อาจจะพบว่า ท่านแสดงให้เห็นที่มีความประณีตลึกซึ้งขึ้นไปโดยลำดับ เช่นพูดถึงกามตัณหารูปตัณหารูปตัณหา ก็นี้ถือว่าเป็นปริยายหนึ่ง หมายความว่า จิต ดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้ ในกามคำว่ากามในที่นี้หมายถึงวัตถุที่จิตกำหนดว่าน่าใคร่เขาเรียกวัตถุกาม แต่ว่าการที่จิตกำหนดได้อย่างนั้นนะฮะเพราะว่าภายในใจมีกิเลสกามอยู่ แต่ใจเราไม่มีกิเลสมันก็ไม่กำหนดอย่างนั้นนะ ตอนนี้ลองสังเกตว่าคล้ายๆกับว่า คนเข้ามายกย่องเราด้วยภาษาซึ่งเราฟังไม่รู้เรื่องเราไม่ยินดี หรือคนมาด่าเราด้วยภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่องเราก็ไม่โกรธอะไร นั่นแสดงว่าปัญหาใหญ่มันอยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอก ข้างนอกเนี่ยคือพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็อยู่ท่ามกลางแสงสีอันวิจิตรงดงามเหล่านั้นเหมือนกันไม่ใช่ว่า อยู่เฉพาะเราเมื่อไหร่ แต่ท่านไม่มีปัญหาที่ข้างใน ทีนี้ถ้าเราลองเทียบเคียงดูว่าเราเองนี่ทำได้ไหมในบางเรื่องเนี่ย ก็ตอบว่าทำได้ เช่นสมมติว่าเด็กเราเห็นเด็กแกเล่นฝุ่นเล่นตุ๊กตากัน เล่นขายของกัน ดูที่เราเกิดตัณหาอยากจะเล่นด้วยไหมไม่มี นอกจากว่าใครจะเผลอๆเป็นเท้าทารกขึ้นมาสักคนก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าโดยธรรมชาติจิตแล้วเนี่ยวุฒิภาวะมันสูงเกินที่จะไปคิดอย่างนั้น เพราะตัณหาในอารมณ์ทั้งหลายมันเป็นเรื่องของความเข้มข้นของกิเลส หมายความว่าตัวเข้มข้นจริงเนี่ยคืออวิชชามันทำให้พวกนี้เข้มข้นตาม หมายความว่าถ้าอวิชชามากเนี่ย ความเข้มข้นก็จะมาก มันก็เหมือนกับอะไรนะฮะ เหมือนกับบางครั้งบางคราวเนี่ย สมมติว่าสมมติว่าคนดูมวย แล้วบางทีเนี่ยคนดูมวยเนี่ยถือมวยคนละมวยกันคนละคนกันแล้วก็ทะเลาะกันเอง แต่ถ้าเราสงบใจถามมาทะเลาะกันเรื่องอะไร อ๋อเรื่องมวยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา แล้วมันได้ประโยชน์อะไร เขาแพ้หรือเขาชนะนี่เราได้ประโยชน์อะไร มันไม่เกี่ยวอะไรเลย นั่นก็แสดงว่าถ้าวิชามันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไปลดตัณหาเอง คือเหตุผลสติปัญญาตามมาเนี่ย แล้วก็จะลดอาการของตัณหาได้ แต่ว่าถ้าตราบใดที่ อวิชชาคือความมืดบอดในด้านเหตุผลสติปัญญาเรายังมีมากอยู่เนี่ย ตัวการตัณหามันก็กระจายตัวเองออกไป แล้วบางทีก็รูปตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากได้ในรูป แต่รูปก็คือสิ่งที่ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้าจนถึงกับ รูปที่มันประณีตนะอยากได้เป็นเทพธิดาเทพบุตรสวงสวรรค์วิมานพรหมโลกอะไรต่ออะไรไปกันเรื่อยๆบางทีก็เป็นอรูปตัณหาคืออยากได้ในส่วนที่เป็นนามธรรม เป็นสุขเวทนาจนถึงอรูปฌานนะฮะอยากได้ไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่พวกนี้ยังไงมันก็ดีหน่อยนะฮะคือว่าคุณภาพจิตมันประณีตขึ้น เพราะว่าตัณหานี่มันเป็นเครื่องอาศัย ท่านแสดงไว้ว่าตัณหานิสายะตัณหาปหาตปาตัณหานั้นอาศัยตัณหาแล้วก็ละตัณหา เพราะตัณหาบางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับยานพาหนะเหมือนกับเครื่องบินเหมือนกับอะไรนี่นะฮะ คือเราต้องอาศัยเขาอะ แต่ว่าพอถึงจุดหมายปลายทางเราก็ต้องลงจากเครื่องบิน เราไปนั่งอยู่บนเครื่องบินไม่ได้ แต่สมัยโบราณเนี่ยท่าน อุปมาเหมือนกับแพ คือสมัยโบราณเนี่ยดูง่ายนะแพเนี่ยเรือข้ามฟากหรือว่าแพที่ข้ามฝั่ง ส่งคนขึ้นฝั่งเนี่ย คือตราบใดที่เรายังอยู่ในแม่น้ำอยู่ใน ลำคลองเราก็ต้องอาศัยแพ แต่พอขึ้น เราก็ต้องทิ้งแพถ้าไม่ขึ้นมันก็ทิ้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกพวกเหล่านี้บางตอนเราจึงพบว่ามีลักษณะเป็นเครื่องอาศัยเพราะว่าตัวเขาเองเป็นกิเลสประเภทสร้าง ที่มันยุ่งเนี่ยคือตัณหามันเข้มมากไป ที่ท่านบอกว่าอันอันอันตัณหาพายุ่งงนุงขิงพอแย่งชิงสีดามาราศีต้องรบราฆ่าฟันลั่นโลกีเนี่ยคือเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเราลองดูยุ่งยุ่งเนี่ย มันเรื่องตัณหาของทศกัณฐ์ ยักษ์เพี้ยนเพี้ยนตนเดียวยุ่งกันไปหมดเลย แต่ถ้าทศกัณฐ์แกบรรเทาตัณหาหรือว่าปัญญาแกเพิ่มขึ้นเนี่ย หรือว่านางสีดาแกคือลูกสาวตัวเอง และแกก็ไม่เคยคิดอย่างนั้นนะ แต่นี่ก็คือ สภาพจิตที่มันถูก กลุ่มรุมหรือถูกปิดบังไว้ด้วยอวิชชา ก็ทำให้ตัณหาท่านเข้มแข็งเข้มข้นขึ้นนะฮะเข้มข้นขึ้น และบางทีก็อธิบายในรูปลักษณะรูปตัณหาอรูปตัณหานิโรธตัณหาก็แสดงว่า อยากนิพพานเนี่ยก็เป็นตัณหาด้วยนะ นี่ท่านอธิบายไว้ในสังคีติสูตรปาติกวัคติกนิกายนะฮะ เพราะฉะนั้นอยากไปนิพพานก็เป็นตัณหาแต่ว่าเมื่อถึงนิพพานก็ต้องทิ้งตัณหาก็อยากคล้ายๆก็อยากขึ้นฝั่งนะ แต่มีคนก็เคยถามว่า อยากไปนิพพานเนี่ยเป็นตัณหาไหมก็ถามในหลักสูตรนักธรรม ว่าที่จริงก็เป็นตัณหาด้วยกัน เพียงแต่ว่า มันเป็นเครื่องมือในการอาศัย แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งที่เราคุ้นๆเนี่ยฮะคือจำแนกตัณหาออกไปเป็นสามประเภท ก็เรียกว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย คำว่ากามตัณหาก็คือแปลว่าอยากได้อะครับ อยากได้อะไรอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ที่ใจกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ แล้วก็ภวตัณหาเนี่ย ความอยากเป็น ทีนี้มันลึกนะฮะพวกนี้ที่จริงลึกมากฮะ เออการจะไปละเขาได้เนี่ย บางทีต้องไปเยอะเลย ต้องปฏิบัติไปเยอะเลย ให้เราลองสังเกตว่าแม้แต่ว่า พวกสังโยชน์ที่มันประณีตเนี่ยพวกรูปราคะรูปราคะนะ พระนาคายังละไม่ได้เลย เพราะในภวตัณหานี่มันมันถึงจุดหนึ่งมันก็คือพวกรูปราคะอยู่ด้วย หมายความว่า จิตที่มันไปเรื่อยไปเลยนะฮะต้องการเป็นใหญ่ในภพนั้นภพนี้ก็ตกลงว่าต้องการหมดทั้งสามภพเลย กามภพรูปภพอรูปภพเนี่ย ต้องการเป็น ต้องการเป็นพรหมต้องการเป็นเทพต้องการเป็นอรูปพรหม ก็ว่าไปเรื่อย เพราะตามปกติพื้นฐานของคนที่มากไปด้วยภาวะตัณหาหรือภาวะทิฏฐิเนี่ย มันจะมีอาการของสัสสตทิฏฐิอยู่ลึกๆคือเข้าใจว่าสภาวะเหล่านั้นเที่ยงแท้แน่นอน แล้วก็ปรารถนาที่จะได้สถานะอย่างนั้นสภาวะอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกเป็นสุขที่ได้สภาวะอย่างนั้น ซึ่งถ้าหากว่าท่านเข้าใจ ท่านศึกษาท่านพยายามทำความเข้าใจท่านเข้าใจแล้วเนี่ย ว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน พวกนี้มันจะลดเองฮะ เพราะฉะนั้นอาการที่ใจที่ขวายคว้าที่ปรารถนาความเป็นต่างๆเนี่ยอย่างท่านเล่าถึง ชื่อว่าติสสะหรือวีตโศกนะฮะคือคือชื่อท่านอยู่สองชื่อ เป็นพระอนุชาของพระเจ้าอโศก ท่านมีความรู้สึกว่าการเป็นพระราชาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มันสนุกมันมันสบายมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นพระสงฆ์เนี่ยไม่เห็นได้เรื่องอะไร แต่ว่าพี่ชายของท่านคือพระเจ้าอโศกเนี่ยไปทนุบำรุงมามากมายก่ายกองสิ้นเปลืองราชทรัพย์ ไม่ได้ประโยชน์อะไร พระเจ้าอโศกก็ทำทีเป็นกริ้วนะต้องการสอนพระอนุชานะ บอกเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันให้เธอเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มีข้อแม้นะเป็นเจ็ดวันเธอสวยเสวยสุขได้เต็มที่เลยทำอะไรทำได้เต็มที่เลย แต่วันที่แปดเนี่ยจะฆ่าเธอเลย ปรากฏว่าท่านวีตโศกหรือท่านติสสะเนี่ยอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานตลอดระยะเวลาเลยนับวันตายใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะ พอครบเจ็ดวันก็รับสั่งถามเป็นไงสบายดีไหมเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย สบายดีไหม ท่านบอกสบายอะไรคิดแต่ความตายตลอดระยะเวลาเลย พระเจ้าโศกในท่านศรัทธาพระมาก ท่านมองภาพพระในแนวที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะ ท่านบอกว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นแหละที่น้องไปคิดว่าท่านอยู่สบายสบายกินกินนอนนอนไม่เห็นทำอะไรเนี่ย ที่จริงท่านอยู่ด้วยมนสิการถึงกรรมฐาน ท่านอยู่ด้วยมรณะสัญญาคือกำหนดถึงความตายที่จะเกิดขึ้นอยู่ทุกขณะ มันไม่ได้สุขสบายอย่างที่น้องคิดอะเหมือนกับที่น้องเสวยราชนั่นแหละ ก็เสร็จแล้วก็ไม่ได้คิดค่าอะไรหรอก แต่ว่าท่านวีตโศกหรือท่านติสสะนี่ก็ขอลาบวช บวชแล้วปรากฏว่าไม่นานก็บำเพ็ญเพียรบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์นะ นั่นไม่คืออะไรก็คือว่า เป็นการมองเข้าใจ เข้าใจสับสนในประเด็นเนี่ย อันนี้คือคือกลายเป็นอะไรเป็น ไม่เห็นอนิจจัง ไม่เห็นอนิจจตาคือไม่เห็นความไม่เที่ยง ก็เรียกว่าเป็น เป็นนิจจสัญญากำหนดหมายเป็นของเที่ยง หรือว่าคิดว่าเป็นของเที่ยงหรือเห็นว่าเป็นของเที่ยงก็แล้วแต่ มันก็ออกมาในแนวตรงนี้ ทีนี้ตำแหน่งความเป็นอะไรต่างๆเนี่ย แม้ดอกไม้ทิพย์ยังร่วงจากสวรรค์ท้าวสักกะยังจุติพรหมพรหมยังจุติเลยมันไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่าง ไม่มีอะไรเที่ยงนะฮะตราบใดที่ยังเป็นสังขารไม่มีอะไรเที่ยง ทีนี้วิภวตัณหานี่ลองสังเกตว่า มันมีอาการของของโทสะอยู่ แต่ถ้าเรามองถึงสภาพจิตนะฮะมันมันจะใช้คล้ายๆกับซ้อนคล้ายๆกับความโลภเนี่ยฮะ มันก็ใกล้ๆอยู่กับความโกรธพร้อมที่จะโกรธนะฮะความโลภเนี่ยพร้อมจะโกรธพร้อมจะโศกให้ลองสังเกตดู เช่นสมมติเราอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้ว ไม่ได้นะฮะ เราไม่มีกำลังที่จะไปยึดกลุ่มสิ่งเหล่านั้นมาไว้ภายในครอบครองจะโศกจะเสียใจ ทีนี้เราก็อยากได้แต่ว่ามีคนอื่นมาแย่งเอาไปจะโกรธ เห็นไหมฮะพร้อมจะโกรธ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันมันเป็นอาการของโทสะที่ชัดแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นฐานจิตเดี๋ยวมันลึก มันจะออกไปในแนวอย่างหนึ่งคืออะไรที่ตัวเองไม่ชอบแล้วก็ต้องการมันขาดสูญทำลายไปจนกลายเป็นประเภทอุเฉททิฏฐิ คือความเห็นว่าขาดสูญ ซึ่งก็กลายเป็นปัญหาโลกกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไอ้ลองสังเกตว่าวิถีคิดของสังคมเนี่ย การคิดเรื่องชีวิตหลังตายเนี่ย มันจะมองแนวหนึ่ง แนวใหญ่เนี่ยสองแนวแนวหนึ่งก็สัสสตทิฏฐิ คือคนเราตายแล้วตายจากอะไรก็จะเกิดเป็นอย่างนั้นไม่มีการแปรผันอีกแนวหนึ่งก็ถือว่าแปรผัน พวกนี้จะแยกออกเป็นสองกลุ่มและจะมีรายละเอียดอีกเยอะ แต่แนวหนึ่งเนี่ยถือว่าตายแล้วศูนย์เลย ตายแล้วขาดศูนย์ไปเลย ทีนี้ก็สามารถย่อยไปอีกว่าบางอย่างก็ศูนย์บางอย่างก็ไม่ศูนย์ แล้วก็มี ไปอีกเป็นอันมากก็สรุปว่าไอ้ทิฏฐิใหญ่เนี่ยมันจะมีสองทิฏฐิ คือสัสสตทิฏฐิเป็นเหตุให้เกิด ภวตัณหา ตัวลึกนะฮะตัวลึกที่อยู่ลึกๆและอุเฉททิฏฐิเนี่ย จะเป็นเหตุให้เกิดวิภวตัณหา คือไม่พอใจไม่ยินดีไม่ต้องการต้องการให้พินาศต้องการให้ทำลายต้องการให้สูญเสียไป ก็หมายความว่าต้องการอย่างอื่นเห็นไหมฮะภาวะตัณหาก็เหมือนกันนะต้องการดังงั้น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  คือไม่ต้องการอย่างอื่น ตรงกันข้ามคือไม่ต้องการอย่างอื่น ถ้าเขาส่งอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องการมาให้เราก็กลายเป็นวิภวตัณหาทันที ทีลักษณะของตัณหาเราเนี่ย พอกระจายออกไปก็อย่างที่บอกแล้วมันก็ออกไปตามลักษณะอารมณ์ที่เราสัมผัส เพราะสิ่งที่กระตุ้นให้เราเกิดตัณหามันจะมีอยู่หกประเภทแต่นั้นเอง แต่ปัญหาสำคัญมันอยู่ประเภทไหน ทีนี้ทั้งหกประเภทเนี่ย มันเป็นสภาวธรรมทั้งหมดเลย มันเป็นอย่างที่มันเป็นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปก็ไม่มีอะไร เรารักทนุถนอมหวงแหนยังไงก็ตาม ถึงคราวตายก็ตายไปตามกาล ถึงคราวแตกก็แตกไปตามกาลถึงคราวป่วยก็ก็ป่วยไปตามกาลก็เขาเป็นเหตุปัจจัยของเขา แต่พอเราคว้าเขาแล้วเราก็ไปเกณฑ์ให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น พอเขาไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นเราก็เดือดร้อนเพราะมันเปลี่ยนแปลง เดือดร้อนเพราะการพรากจากเดือดร้อนเพราะการสูญเสีย เดือดร้อนเพราะไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา มาตอนสังเกตพวกพวกปกิณกทุกข์ที่เราโซเกหิไปเดเวหิที่เราสวดเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่สืบเนื่องมาจากความรัก เช่นความโศกก็คือสิ่งที่เรารักใคร่ปรารถนาพอใจต้องการเนี่ยเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นหรือได้แล้วมีแล้วเป็นแล้วนะฮะ แต่พอเกิดเปลี่ยนแปลงไป เช่นคนที่รักตายไปของที่รักแตกทำลายไป มันก็เกิดโศก ก็โศกมากๆเข้า ก็คร่ำครวญพิริพิไรก็ออกมาข้างนอก แต่อย่าลืมนะฮะบางทีเนี่ย มันโศกเพราะเห็นศัตรูเขาได้ดี เกิดคับแค้นส่วนใหญ่มันจะคับแค้นความโศกคร่ำร่ำไรรำพันเสียอกเสียใจเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่มันจะออกมาในรูป รูปคับคับแค้นใจ ที่บางคนที่เราไม่ต้องการให้ได้มันเกิดได้ ไอ้สิ่งที่เราต้องการได้มันเกิดไม่ได้ขึ้นมาก็จะเกิดอาการคับแค้นขึ้นมาภายในใจ เพราะปัญหาใหญ่ใน ในเรื่องของตัณหาลักษณะตัณหาเนี่ย เลยมันก็กลายเป็นกระบวนการทางจิต พึงลองสังเกตนะฮะ มันอาจจะมาจาก อะไรล่ะการกำหนดอารมณ์ในขณะนั้นๆเป็นอะไรล่ะอายตนะคือเราได้เห็นแล้วก็เป็นผัสสะ เกิดพอใจก็เกิดเป็นเวทนา เป็นสุขเวทนาแล้วก็อยากได้อยากครอบครองอยากถึง ก็กลายเป็นตัณหา ทีนี้ในการในกระบวนการตรงนี้ เมื่อเราเกิดความอยากขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการแสวงหา แสวงหาเพื่ออะไรเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็น แต่ทีนี้ถ้าเราคุมตัณหาไม่ได้ ตัณหามันมากเกินไปอ่ะการแสวงหาจะออกมาในทางทุจริต อยากได้จนจนหน้ามืดแล้วก็ทุจริตนะ การแสวงหามันจึงออกมาสองแนว แนวหนึ่งเพิ่มปัญหาฮะได้มาเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มปัญหา โดยวิจิตรพิสดารจริงๆเนี่ยท่านอธิบายว่าการแสวงหาอะไรก็ตามที่มันตกอยู่ในชรามรณะเนี่ย คือสิ่งนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการแสวงหาในสิ่งที่ไม่ประเสริฐ เพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วเราครอบครองเขาไม่ได้ ครอบครองเขาไม่ได้ตลอด คือยังนึกถึงเรื่องบางเรื่องนะฮะที่เขาแสวงหากันเนี่ยอย่างเช่นพยศยศศักดิ์อาคาฐานต่างๆมีปีหนึ่งนะฮะสังเกตคือมาตามปกติเรื่องสมณศักดิ์เขาไม่ค่อยรู้เรื่องกัน ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยสนใจฮะ แม้แต่ยุคปีที่ตัวเองได้เนี่ยมีเพื่อนได้กี่คนเนี่ยก็จำไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยสนใจ แต่ว่าปีหนึ่งมันค่อนข้างจะหวือหวามาก แล้วก็อึกกระทึกครึกโครมกระซิบกระซาบกันมากเราก็ ลองสดับตับฟังข่าวดูนะฮะมันแปลกนะฮะ คือบางทีนี่ได้ไปไปถึงวัดก็ตายแล้ว ตายเยอะเลยนะชุดนั้นนะ ตายกันห่างกันไม่เท่าไหร่ตายตายตายพลอยๆลงมาเลย มันก็ยุคอื่นก็คงจะตายด้วยนั่นแหละแต่เราไม่ได้ติดตามแต่นั้นเอง แต่มันแสดงว่าการครอบครองการอยากครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรก็ตามเนี่ย เราไม่อาจจะครอบครองได้ ได้จริง แต่ว่าเราก็ยังดิ้นรนกระสันอยาก เอาสมมติว่าอย่างเงี้ย สมมติอย่างอาตมาในหกสิบเจ็ดอยากเป็นอะไรก็ตาม เราตีซะว่าสมมติอายุเราสักเจ็ดสิบห้าเนี่ย เจ็ดสิบห้าเรานี่เราหกสิบเจ็ด ก็แสดงว่าเราเป็นอีกก็ไม่เกินแปดปี แล้วเราก็ตาย เอาสมมติเราอยู่ไปถึงแปดสิบ มานั่งนับให้เพื่อนก็ฟังนับบอกว่าลองนับดูเถอะมันไม่ได้นานอะไรเลยอะ แล้วสิ่งที่เราควรทำอย่างยิ่งก็คือทำเป็นพระให้ดีที่สุดอะเป็นอย่างอื่นช่างมันอะเป็นไม่เป็นอะ ทำหน้าที่ของพระให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง เพราะชีวิตข้างหน้านี่มันมีนิมิตมันมีเครื่องหมายอะไรเลย บางคนเนี่ยแต่งงานกันเอ้ายังไม่ส่งตัวเจ้าสาวตายจ้ะ บางคนยังไม่ถึงพิธีแต่งงานนะฮะกำลังนั่งรถไปจากในพิธีแต่งงานที่ตายไปแล้ว ความตายเนี่ยมันเกิดง่ายเหลือเกิน แต่ว่าคนไม่ค่อยมองในตัวสภาวธรรม ถ้าเราสังเกตเวทนาที่มันเป็นเหตุให้เกิดตัณหาเวทนามันปั๊บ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 เนี่ยนะ มันไม่ได้สุข ตลอดหรือว่าทุกข์ตลอดหรือว่ากลางๆอยู่ตลอด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถี่ยิบเลยไม่ว่าสุขว่าทุกข์ว่าไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ให้ดูที่เวทนาเวทนาแกไม่นิ่งเลยแกไหลอย่างแกตลอด แต่แม้เราก็เกิดตัณหา ตัณหาเนี่ยตัณหาอยากได้เวทนาเหล่านั้นน่ะทั้งๆที่เห็นมันอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเราก็อยากได้มันอีก หรือบางครั้งเนี่ยเราก็ศึกษาเรื่องเอาสมมติว่าเทวดาเนี่ยเทวดาจุติมาเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็แสดงว่าสวรรค์มันก็ไม่เที่ยงอะไรเอาพรหมจุติละ พรหมก็ไม่เที่ยงอะไร ใจจะไม่คว้าในลักษณะอย่างนั้นมากเกินไป แล้วก็จะไปลดไอ้ตัวตัวสัสสตทิฏฐิที่ถือว่าเที่ยงเนี่ย ดูไปดูมาเอ๊ะมันไม่ค่อยเที่ยงไม่ค่อยเที่ยง พอไม่ค่อยเที่ยงมันก็ลดลดความอยากเป็นขึ้นมายังไงมันก็คือกันมันก็ไม่เที่ยงคือกัน ในสุดก็จะบรรเทาความรู้สึกนึกคิดในแนวนี้ลงไปได้ เพราะพวกนี้จึงโยงกันนะ โยงกันว่าเราจับอะไรให้ได้ จับหลักอะไรให้ได้สักอย่างและอย่างอื่นเราจะเห็นเราจะเข้าใจนัยยะต่างๆที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เพราะในแนวของตัณหาเราจะเห็นว่าพอเสร็จแล้วในเราจะเห็นเป็นกระบวนนะฮะ พอมันเกิดตัณหา แสวงหาถ้าแสวงหาคุมได้ก็ดีถ้าคุมไม่ได้ทุจริตแต่ยังไงก็ทุจริตหรือทุจริตก็ตาม ก็จะมีการได้การแสวงหาเสร็จแล้วก็จะได้ พอได้ก็จะวินิจฉัยว่าเราชอบหรือไม่ชอบสิ่งที่เราได้ พอถ้าชอบมันก็เกิดตัณหาต่อ เห็นไหมฮะถ้าไม่ชอบก็ปฏิเสธเกิดวิภวตัณหาพอชอบก็เกิดเกิดเกิดกามตัณหาภวตัณหาทีนี้ชักยุ่งละ จิตมันตัณหามันดาหน้ามาเป็นหน้ากระดานมาเลย เสร็จแล้วถ้าเราชอบก็เกิดฉันทราคะความกำหนัดด้วยอำนาจความใคร่ พอวินิจฉัยเสร็จพอกำหนัดด้วยอำนาจความใคร่ก็หมกมุ่นแล้วกำหนัดเพลิดเพลินนั่งดูนั่งชมนั่งนั่งลูบนั่งคลำอยู่เนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็ หวงแหนเนี่ยไม่ต้องการให้ใครก็ได้ ทีนี้อาการที่หวงแหนเนี่ยเพราะเพราะว่าใจมันหมกมุ่น อาศัยความหมกมุ่นพอพอหวงแหนปั๊บก็ตระหนี่ไม่ยอมให้คนอื่น ทีนี้พอตระหนี่ก็กลัวคนอื่นจะมาแย่งก็มีการรักษาป้องกัน ป้องกันทีนี้แหละเยอะเลยปัญหาต่างๆมีการจ้างคนมี การหวาดระแวงมีการเข่นฆ่าทำลายล้างยื้อแย่งต่อสู้ประหารประหารกันก็วุ่นปูนป่วนกันหมดฮะเห็นไหมมาจากอะไรมาจากตัณหาอย่างเดียว เพราะตัณหาท่านจึงสอนให้บรรเทายังไงยังไงก็อย่าให้มันเกิดปัญหา เพราะตัณหาเนี่ยถ้ามากแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาและก็ปัญหาในชีวิตนี่เอง ท่านจึงสอนให้บรรเทา บรรเทาตัณหาอย่าให้ตัณหานำไปสู่ปัญหา ถึงแม้จะละตัณหาไม่ได้ก็ตาม ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี